หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วแล้วทีนี้นางเลยเอาหัวอาหารมาส่งเฉยๆแล้วก็
ลูก โอ้โห
เอ้
น้ำเบียร์แหละ
ยมันอยากแซ่บ
แต่มันคล้ายๆกับไอเลสนะ
สวัสดีครับสบายดีพี่น้อง
หน้ามันไงคล้ายๆกับ
วันนี้ก็บริพามากินหมูกระทะนะครับ
เลส ฟาเลส
นางก็เลยนางก็เลยไลน์ไป
กินหมูกระทะ ที่ร้านเนาะ สั่งมาเป็นสุดพี่น้อง
ก็เลยถามว่าเอ้า
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมกินกันเลยเนาะ
ไม่ซื้อภาษาแฟนเหรอก็เลยถาม
บรรยากาศจะดีดีฝนตกไปหน่อยนึงฝนตกพี่น้องฝนตก
คนนะ
นั่งกันสามคนนี่
เป่าเดียวกันใส่เสื้อ
นี่เบิ่งกันเลยพี่น้องหมูกระทะของเรา
สีขาวด้วยกันค่ะเพื่อนผมอ่ะแล้วนั่งกันยาไปวันน้องมูล ก็เลยอยากเถียง
อ่านี่คนกินหมูกระทะ
สวัสดีค่ะ
บ่บอกซ้ำว่าอย่าเฮ็ดหน้าบูด
อ่าสวัสดีครับ อ่านี่
เชื่ออยู่
กินหมูกระทะครับท่านผู้ชมนี่ปะจัดกันเลย หมูกระทะของเราก็จะสุกแล้ว นี่ เฮ้ยนั่นมีเจอความอีก
แล้วมันแก้วน้ำตก
เสียเงินนี้ก็จะ ตั้งนี่ก็ได้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม แซ่บๆทำกัน นี่เป็นมือ เป็นหมูกระทะ
อยากไปเที่ยวอยู่เด้
มามาเที่ยวไหนเที่ยวลาว
หนูหนูเคยไปได้สุดก็คือนั่นล่ะยังกอดทางเมืองเลยอันทางทาริมน่ะนางก็คือหยังเนาะ ไชยะบ่
ไชยบุรี
เออ
เนี่ยบริ
ไปก็บ่มีหยัง ไปนอนรีสอร์ทผีสิง
ท่านผู้ชม
เออ
ไปงานแต่งพี่สาวพี่สาวเราก็เป็นคนลาวนี่แหละเราก็รู้จักกันนู่นนี่นั่น ก็เลยพากันข้าม
อืม
ข้ามไปถือกฎหมายนู่นนี่นั่นล่ะแล้วบัดทีนี้ไปแล้ว ไปนอนโรงแรมผีสิง
ตั้งตั้งอย่างเงี้ย
อยู่ลาวนะ
รีสอร์ทเออรีสอร์ทเป็นหลังเป็นหลังปลูกต้นไม้อ้อมข้างรีสอร์ท
เปื่อยไปเลยนี่เอาเลย
จำชื่อรีสอร์ทบ่ได้แล้วมีไสนอนได้ล่ะก็คือล็อกเบิดแล้วจั่งซี้แหม อืมดึกดึกเนาะจักเสียงหยังคุกคักคุกคัก ข้อยละสิไหลให้ ให้ข้อยไปนอนผู้เดียวพร้อมนะเพราะนางอะนอนกับแฟนนาง
ที่รอก็แบบ
เปิดเพลงเบิดคืนมื้อนั้น ยังสิมาหาอยู่เราอยู่เที่ยวร้านเหล้าต่อเดะก็เลยโอ้ บอกไปว่า
บ่มีเส้นในขนมจีนกระปุ่นยัง
เอาผักบุ้งบ่
จะไปตาม
มันก็มาก็ได้ นะครับท่านผู้ชม
คอมเมนต์ในเฟซหยอกล้อนี่แหละ
แซ่บๆกัน
ใช่ไหม
อืม
จริงๆเขาก็บ่ได้หยังมาเนาะ
เออ
เขาแค่ว่าบ่ส่วนแบบยอก
สาม สามถ้วย แต่จะเป็นปลาหมึกครับ อืมปลาหมึกยั่วๆครับ น้ำโคก ส่วนด้านนั้นก็มีคนกินครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศ คน หมูกระทะหมูกระทะครับพี่น้องหมูกระทะ ไม่ใช่บุฟเฟ่ ไม่รู้รออีกเพื่อนสองคนคนหนึ่งจะมาวันนะ บรรยากาศ อืม จวดแฉกครับ
ไข่
เริ่มมันแบบ
อืม
แต่มันยังกดอยู่เดี๋ยวๆให้มันอันนั้น
ครับ กุ้งกินแบบใหม่ครับ กินทั้งเปลือก เก็บแกะ อืม ร้อนมาก บรรยากาศเริ่มค่ำแล้ว กินหมึกแบบแซ่บๆนี่ดูว่า อืม ทานก็หมดไปแล้วรอบนึง คนก็เริ่มเยอะ จะไม่มีที่นั่งแล้วครับ ไม่มีที่นั่งแล้ว เต็ม น้องๆมาแล้วดิจวด
ตัว
แซ่บบ่
ตัว
แซ่บแซ่บ
บรรยากาศก็ค่ำแล้วครับ เริ่มมืดแล้วทุ่มครึ่ง
ค่ารถบ่
จวด
ค่ารถบ่
อืม
ค่ารถไง เอาค่ารถ
เอา
มายกยกยก
มันเบิด
มาพร้อมกันมาเร็ว
แต่ยกยกแต่
ลุกลุก โอ้โอ้
เอ้
น้ำเบียร์แหละ
ยมันอยากแซ่บ
อืมเอา
เบิด
น้ำเบียร์น้ำเบียร์
กินเบียร์
ลองมั้งคำเดียวมั้ง โอ้
ครับ
ซ้ำปีกันนั่นหน่อยได้นะ
เอากล้องธรรมดา
ปีกตัวมากันนะ งานแบบคิดนาอีนั่นแบบ โอ้ย
หมอนี่ก็ถ่ายจนแบบ
กี่บาทครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วแล้วทีนี้นางเอาของอาหารมาส่งเฉยๆแล้วก็นั่ง เดียว
นิ่มหน่อย
ได้ดอกอะไร
<laughs>
เออ โอ้ยมันมีตั้งนานแล้วค่ะคุณไม่ขับค่ะฮัลโหล
สองคนนี่ก็ยิ้มอย่างเดียวเอา
ออกก่อนเดี๋ยวหาร
เอาก่อน
มันเปลี่ยน
แล้วก็กินอิ่มแล้วครับท่านผู้ชมกลับบ้านแล้วเนาะ ขอขอจบคลิปเพียงนี้นะเจอกันอีกคลิปหน้า
ไอ้เหี้ย